สวัสดีครับตุ้นลำเยะผมนายฟัตเตอร์ และในคลิปนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวสุดฉาวโฉ่ของนักมวยปล้ำคนหนึ่ง ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในบนโลกอินเทอร์เน็ต จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมครับ และก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณ 1,000 กับอีก 500 Subscribe ที่กดติดตามมันเข้ามานะครับ ผมรู้สึกปลาบปลื้มมากขอบพระคุณครับ ก็มาเริ่มกันกับประเด็นแรกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้องย้อนความกลับไปก่อนในปีที่แล้วนะฮะ กับปี 2019 เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ทางสถานีตำรวจเมืองออร์แลนโดนะครับ ก็ได้รับแจ้งเหตุจากชายที่มีชื่อเอ็ดการ์ โรดริเกซ ว่ารถรุ่น Infiniti QX70 ทะเบียนปี 2015 ของเขานะครับ ได้ถูกทุบกระจกหน้าต่างฝั่งคนขับ หลังจากที่จอดไว้บนถนนสาย North Magnolia โดยหลังจากที่เขากลับมาที่รถนะครับ ก็พบกับว่ากระจกเนี่ยถูกทุบไปแล้ว หลังจากตรวจสอบผ่านกล้องวงจรปิดของอาคารในบริเวณนั้นนะครับ ก็พบกับชายผิวสีท่าทางน่าสงสัยคนหนึ่งนะครับ ที่สวมเสื้อเชิ้ตสีชมพูกางเกงสีเข้ม เข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้กับรถของผู้เสียหายนะครับ ก่อนที่จะลงมือทุบกระจกหน้าต่าง แล้วก็ขึ้นรถ Ford Mustang สีน้ำเงินหลบหนีไป ต่อมาครับในวันที่ 18 ธันวาคมปี 2019 ในปีเดียวกันนะฮะ ก็คือเดือนต่อมานั่นเอง ทางผู้เสียหายคนเดิมนะครับ นายเอ็ดการ์ โรดริเกซเนี่ยก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเพิ่มเติมว่า พบชายผิวสีคนนั้นนะฮะ นั่นก็คือ คนที่เป็นเจ้าของ Ford Mustang สีน้ำเงินที่จอดอยู่ในอาคารเดียวของเขานั่นแหละนะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในวันที่ 29 ธันวาคมปี 2019 ก็ได้พบกับป้ายทะเบียนรถคันดังกล่าวนะครับ จดทะเบียนในนามของ Patrick Clark ใช่แล้วครับนักมวยปล้ำคนนี้แหละครับ Patrick Clark แต่ถ้าใครอาจจะไม่รู้ว่าเอาใครวะ โอเค The Velveteen Dream ล่ะ คุณรู้จักไหมใช่แล้วครับ The Velveteen Dream ครับ แต่ถ้าคุณยังไม่รู้จักหรือแม้กระทั่ง Patrick Clark หรือ The Velveteen Dream นะครับ ผมก็จะมาขอพูดเพิ่มเติมหน่อย Patrick Clark หรือ The Velveteen Dream นะครับ ก็คือคนคนเดียวกัน โดยเขาเนี่ยเป็นนักปล้ำของ WWE สังกัด NXT ค่ายเหลืองนั่นเองครับผมนะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ได้เข้าจับกลุ่มตัวแพทริกคลาร์กผมขอเรียกว่าแพทริกคลาร์กละกันเพราะว่าเป็นชื่อจริงของเขานะฮะ ในข้อหาที่ทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายทั้งหมดนะฮะ 1,800 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เงินไทยผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ ไปคิดคำนวณกันเองนะฮะ โดยตั้งวงเงินประกันตัวเอาไว้นะครับที่ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแพทริกเนี่ยก็ได้ทำการวางเงินประกันเอาไว้นะฮะ ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ปี 2020 อันนี้มาปีนี้แล้วนะครับ อันเมื่อกี้มันเป็นของปีที่แล้ว อันนี้มาของปีนี้แล้ว สำนักงานทนายนะฮะทางของรัฐฟลอริดามีคำสั่งไม่ฟ้องแพทริกนะครับฐานทำให้เสียทรัพย์ เนื่องจากพยานหลักฐานบ่งชี้ว่าแพทริกเนี่ยเป็นคนร้ายนั้นยังอ่อนเกินไปก็คือหลักฐานที่จะเอามาบอกว่าแพทริกหรือ Velveteen Dream เนี่ยเป็นคนทุบรถนะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องหาเนี่ย มันยังอ่อนเกินไปมันหลักฐานมันมีไม่พอนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ จากนั้นก็เลยมีคำสั่งให้ปล่อยตัวแพทริกเนี่ยพร้อมคืนเงินประกันเต็มจำนวนให้แก่เขานะครับ คดีแรกเพิ่งจบไปคดีใหม่ก็มาอันนี้ล่าสุดเลยนะครับเมื่อวันที่ 23 เมษายนปีนี้ครับปี 2020 ก็ตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่ 27 เมษายนนะครับก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้มันยังเป็นข่าวใหม่หรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นข่าวเก่าแล้วก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับพอดีเพิ่งจะมามีเวลาทำคลิปนะฮะโอเคมาต่อเลย ก็ได้มีผู้ใช้บัญชี Reddit คนหนึ่งนะครับ Reddit นี้ก็เปรียบเสมือนกับพันทิปของบ้านเรานั่นเองนะฮะก็คือ บ้านเราเนี่ยพันทิปของคนไทย Reddit เนี่ยพันทิปของฝรั่งนะครับ ก็ได้มีการตั้งกระทู้แฉ The Velveteen Dream ว่าได้เปิดให้แฟนๆสามารถ direct message หรือก็คือ DM นั่นเอง ก็เป็นการให้แฟนๆเนี่ยแชทส่วนตัวมาหาเขาโดยตรงอะไรประมาณนี้นะครับ ผ่านเข้ามาทาง Instagram Story ก็คือใน Story ของ Instagram นั่นเอง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้ตัดสินใจทักเข้าไปหลังไมค์นะครับช่วงแรกเนี่ย The Velveteen Dream หรือ Patrick เนี่ยก็พูดจาหยอกล้อตามปกติไม่มีอะไรนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มถามข้อมูลส่วนตัวของเธอคนนั้นมากขึ้นเช่น พักอยู่ที่ไหน อยู่โรงเรียนอะไร ก่อนที่ The Velveteen Dream นะครับจะส่งภาพเปลือยของตนพร้อมกับขอให้เธอเนี่ยส่งภาพเปลือยกลับมาด้วยก็คือพี่แกเนี่ยส่งภาพโป๊ของตัวเองไปให้ผู้หญิงแล้วก็ให้ผู้หญิงเนี่ยส่งภาพโป๊ของเธอมาให้เขาดูบ้างอะไรแบบเป็นการแลกกันอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ เธอคนนั้นเนี่ยเมื่อเห็นประมาณนี้ ก็เลยปฏิเสธแล้วก็โดนทางของ The Velveteen Dream เนี่ยบล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะฮะผู้ใช้บัญชี Reddit รายนี้ก็ได้ระบุว่าหญิงสาวคนนั้นน่ะอายุ 17 ปี ขณะที่เพื่อนของเธอเนี่ยซึ่งได้รับภาพเปลือยเช่นกันมีอายุ 16 และก็ 15 ปี โดยเธอนะครับได้ทำการโพสต์ภาพเปลือยที่ The Velveteen Dream เนี่ยส่งมาพร้อมกับคลิปเสียงเพียงไม่กี่วินาทีซึ่งคลิปเสียงเนี่ยมันมีความ คล้ายกับเสียงของ Velveteen Dream นะครับผมมีคลิปให้ดูเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่นะครับกับเสียงของ Velveteen Dream นะฮะ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเบอร์โทรศัพท์ของเขานะครับซึ่งเป็นเบอร์ในรัฐ ท้องถิ่นของวอชิงตันด้วย แล้วก็ทั้งนี้นะครับแฟนมวยปล้ำใน Reddit เนี่ยก็พาต่างกันสงสัยว่าที่แท้จริงแล้วที่มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือมันเป็นฝีมือของแฮกเกอร์หรือเปล่านะครับอันนี้คือไม่แน่ใจว่าแพทริกหรือ Velveteen Dream เนี่ยจะเป็นคนกระทำเรื่องนี้เองหรือจะมีคนแฮ็กบัญชีเขาและเอาไปป่วนหรือเอาไปปั่นนะครับอันนี้ก็ ทางเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ต้องติดตามชมกันต่อ นะก็มาต่อกันเลย และล่าสุดนะครับเจ้าตัวนะฮะก็ได้ออกมาโพสต์ลง Twitter โดยแบ่งออกเป็น2ประเด็นนะครับซึ่งก็คือภาพและเสียงที่ปรากฏใน Instagram ที่ผู้ใช้ Reddit เนี่ยได้ รับนั้นนะครับเป็นภาพของเขาแล้วก็เป็นเสียงของเขาจริงนะฮะแต่เขาเนี่ยปฏิเสธบอกว่าที่อย่างนั้นนะที่เห็นไปอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนทำนะครับเขาไม่ได้เป็นคนยินยอมเลยเขาไม่ได้เป็นคนทำอะไรกระทำทั้งนั้นแต่ไอ้ภาพแล้วก็เสียงที่ออกไปนั้นอ่ะเป็นของเขาจริงๆนะครับแต่เขาไม่ได้เป็นคนกดส่งหรือไม่ได้เป็นคนถ่ายเอาไปส่งให้นะครับไม่ได้ส่งเสียงไปให้กับคนคนนั้นนะฮะและตอนนี้ก็กำลังปรึกษากับทีมกฎหมายเพื่อหารือกับเรื่องดังกล่าวอยู่นะฮะ
What school do you go to?
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะฮะ The Velveteen Dream หรือ Patrick Clark ของเราเนี่ยก็อาจจะอยู่ใน WWE ลำบากหน่อยนะฮะเนื่องจากทาง WWE เนี่ยก็เข้มงวดเหมือนกันนะฮะกับเรื่องที่นักมวยปล้ำมีข่าวฉาวโฉ่นะฮะถ้าดีไม่ดีเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็อาจจะโดนลอยแพก็ได้นะครับ